เมื่อมนุษย์ทุกคนล้วนแต่มีพลังวิเศษและจะได้รับมันตอนที่อายุเกิน 18 ปี แต่กลับมีหญิงสาวผู้หนึ่งที่อายุ 25 ปีแล้วก็ยังไม่ได้รับพลังวิเศษของตัวเองสักที สุดท้ายแล้วเรื่องราวจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง และเธอจะมีพลังวิเศษเหมือนกับคนอื่นๆตอนไหน ก่อนอื่นก็ขอคนละหนึ่งไลค์จากผู้ชมทุกคน และอย่าลืมกดติดตามช่อง In Inks เอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มารับชมกันเลยกับซีรีส์เรื่อง Extraordinary หลังจากที่เจนกับแคลรี่เกิดการทะเลาะกันที่งานมอบรางวัล ในวันต่อมาขณะที่เจนกำลังหามื้อเช้ากินในห้องครัว เธอก็เห็นว่าของทุกอย่างมันมีสติกเกอร์แปะไว้เต็มไปหมด แคลรี่บอกว่าของที่มีสติกเกอร์สีแดงแปะไว้มันคือของที่เธอซื้อมา ซึ่งก็เห็นได้ชัดว่าเกือบทุกอย่างเป็นของเธอหมด เจนแทบไม่ได้ลงทุนอะไรเลยสักนิด ดังนั้นเจนไม่มีสิทธิ์มาใช้ของพวกนี้อีก ส่วนอันไหนที่ไม่ได้แปะสติกเกอร์ไว้นั่นหมายความว่าเจนสามารถใช้มันได้ซึ่งก็มีแค่หอมแดงเท่านั้นที่เจนเป็นคนซื้อมา ทำให้เจนก็เลยกินได้เพียงแค่หอมแดงอย่างเดียว ต่อจากนั้นเจนก็ได้ออกไปที่คลินิกค้นหาพลังวิเศษ เพื่อจะนัดขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ เนื่องจากที่นี่สามารถปรึกษาได้ฟรีโดยไม่ต้องเสียเงินสักปอนด์และในระหว่างนั้นเธอก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าฮันน่า ตอนนี้ฮันน่าเองก็ยังไม่มีพลังวิเศษเหมือนกัน ก็เลยต้องมาที่คลินิกเพื่อหาทางทำให้พลังตื่นขึ้น แถมยังอายุ 25 ปีเท่าเจนอีก ทำให้ทั้งสองคนจึงดีใจอย่างมากที่ได้รู้ว่ายังมีคนที่ไม่มีพลังวิเศษเหมือนกันอยู่ แต่ว่าจู่ๆพนักงานก็ได้เอาแบบฟอร์มจำนวนมากมาให้เจนกรอก ซึ่งมันมีตั้งหลายหน้าและคงต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะกรอกหมด ฮันน่าก็เลยชวนให้เจนไปหาอะไรดื่มด้วยกันในระหว่างกรอกแบบฟอร์มเหล่านี้ และทั้งคู่ก็ได้ทำความรู้จักกันจนเริ่มสนิทกันมากขึ้นส่วนทางฝั่งของแคลรี่ในระหว่างที่กำลังเข้าไปแปะสติกเกอร์ในห้องของเจน เธอก็เจอกับจิ๊กซอว์โป๊เปลือยที่เคยนั่งต่อด้วยกันกับเจนเมื่อก่อน เธอจำได้ว่าตอนนั้นทั้งสองคนต่อจิ๊กซอว์นี้กันอย่างสนุกทั้งคืน ซึ่งมันน่าเสียดายมากที่พวกเธอไม่มีโอกาสได้เล่นกันอีก ในขณะเดียวกันนี้แคชก็ตัดสินใจออกเดินทางไปหาพรรคพวก เพื่อจะขอโทษที่เขาทิ้งทุกคนไว้แล้วหนีเอาตัวรอดไปคนเดียว ซึ่งพอได้เจอกับเซฟแล้วแคชก็ซื้อช็อกโกแลตมาให้เพื่อไถ่โทษ ทำให้เซฟจึงรู้สึกซาบซึ้งและทั้งสองคนก็ได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง จากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางไปหาอเดต่อ เพื่อจะขอโทษที่ปล่อยให้เขาติดอยู่ในกำแพงโดยไม่มีใครสนใจเลย ซึ่งอเดก็ยังรู้สึกเสียใจไม่หาย เพราะคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นคิดว่าตูดของเขาคืองานศิลปะ แถมยังถูกเอาไปทำเป็นภาพ NFT อีก แคชจึงยอมรับว่าทั้งหมดมันเป็นความผิดของเขาเอง เขานั้นไร้ประโยชน์และขี้ขลาด ไม่เหมาะที่จะเป็นหัวหน้าทีมอีก พออเดเห็นว่าแคทนั้นกล้าออกมายอมรับความผิดพลาด เขาจึงยกโทษให้และกลับมาคืนดีกันเหมือนเดิม ทางด้านของเจนที่พอกลับไปถึงห้อง จู่ๆแคลรี่ก็ได้มาเซอร์ไพรส์เพราะตัดสินใจว่าจะคืนดีกับเจนแล้ว เธออยากจะเล่นต่อจิ๊กซอว์โป๊เปลือยด้วยกันอีก แต่เจนกลับบอกว่าตอนนี้เธอมีเพื่อนสนิทคนใหม่แล้ว และไม่จำเป็นต้องมาง้อแคลรี่อีก พร้อมกับห้ามไม่ให้แคลรี่เล่นจิ๊กซอว์เด็ดขาด เพราะมันเป็นเงินของเธอที่ซื้อมา แล้วเจนก็สั่งให้แคลรี่เรียกวิญญาณของพ่อเธอมา เพราะตอนนี้ถึงเวลาที่เธอจะต้องคุยกับพ่อแล้ว แต่แคลรี่ก็ปฏิเสธบ้าง เพราะต่อจากนี้ไปเธอจะไม่เป็นร่างทรงให้พ่อของเจนอีก จากนั้นในวันต่อมาเจนก็ได้ออกไปพบกับฮันน่าอีกครั้ง ซึ่งฮันน่าก็ตัดสินใจว่าเธอจะเลิกไปที่คลินิก เพราะตอนนี้ไม่ต้องการพลังวิเศษแล้ว ตั้งแต่ได้พบกับเจนเธอก็รู้สึกว่าชีวิตมีความสุขมากขึ้น และอยากใช้ชีวิตอยู่แบบนี้โดยไม่ต้องสนใจพลังวิเศษเหล่านั้น ซึ่งเจนเองก็รู้สึกเหมือนกับฮันน่า แล้วทั้งสองคนก็คิดจะพากันออกไปหาอะไรสนุกทำ ส่วนทางฝั่งของแคชหลังจากได้คืนดีกับอเดและเซฟแล้ว ทั้งสามก็พากันเดินทางไปหาเกรเกอร์ต่อ แต่ว่าพอเกรเกอร์ได้เห็นหน้าของแคชอีกครั้ง เขาก็ไม่อยากคุยด้วยอีกและพยายามไล่ให้ทุกคนกลับไป ทันใดนั้นแคชก็เห็นว่าตอนนี้เรนเดลกำลังอยู่กับเกรเกอร์ด้วย เขาจึงรีบบุกเข้าไปในห้องของเกรเกอร์ทันที จนพบว่าเกรเกอร์ได้แอบรวบรวมสมาชิกเพื่อก่อตั้งฮีโร่ขึ้นมากันใหม่ ซึ่งเหล่าพวกของเกรเกอร์ในตอนนี้ก็คือคนที่เคยไปสมัครกับแคชแต่ไม่ผ่าน พวกเขาก็เลยหันมาเข้าร่วมทีมกับเกรเกอร์แทนทำให้แคชจึงไม่พอใจที่เกรเกอร์หักหลังแบบนี้ จึงขอท้าสู้ตัวต่อตัวกับเกรเกอร์ แต่ไม่ว่าแคชจะพยายามชกยังไง เกรเกอร์ก็ใช้พลังความเร็วของเขาหลบได้ตลอด แคชจึงย้อนเวลากลับไปยังก่อนหน้านี้อีกครั้ง แล้วรอโอกาสตอนที่เกรเกอร์กำลังเปิดประตูออกมาหา รีบจัดการชกใส่เกรเกอร์จนสลบไปทันที พร้อมกับเรียกให้เรนเดลที่อยู่ข้างในกลับมาร่วมทีมเหมือนเดิม ส่วนทางฝั่งของเจนกับฮันน่าทั้งสองก็ได้พากันป่วนชาวบ้านไปทั่ว ทั้งแอบเอาปืนของเล่นมาซุ่มยิงพวกมีพลังบินได้ รวมถึงบุกเข้าไปในคลินิกเพื่อทำลายข้าวของ แถมยังฉี่ใส่บนเคาน์เตอร์พนักงานอีก ในระหว่างนั้นจู่ๆพลังของฮันน่ามันก็ได้ตื่นขึ้น ซึ่งพลังของเธอก็คือการสามารถ teleport ไปที่ไหนก็ได้ทำให้ฮันน่าจึงดีใจอย่างมากที่ในที่สุดพลังของเธอก็ตื่นขึ้นสักที ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยก็ได้ผ่านมาเห็นทั้งสองคนเข้า ฮันน่าจึงทิ้งเจนไว้แล้วใช้พลัง teleport ของเธอหนีไปจากที่นั่น ส่วนเจนก็ได้แต่วิ่งหนีเอาตัวรอดตามลำพัง จากนั้นเมื่อเจนได้กลับไปถึงห้องแล้ว เธอก็พยายามส่งข้อความไปหาฮันน่า เพราะตอนนี้เพื่อนของเธอเหลือเพียงแค่ฮันน่าเท่านั้นจึงไม่อยากเสียไปอีก แต่ว่าฮันน่าก็ไม่ยอมตอบกลับเลย แถมยังลง story อยู่กับลุคและใช้พลังวิเศษเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนานอีก เจนจึงรู้สึกสิ้นหวังที่สุดท้ายแล้วเธอก็ต้องเสียเพื่อนไปอีกหนึ่งคน ในระหว่างนั้นท่านน้ำกามก็ได้เข้ามาปลอบใจ ซึ่งเขาก็ขอร้องให้เจนกลับไปคืนดีกับแคลรี่ เพราะไม่อยากให้ทั้งสองคนต้องมาทะเลาะกันทำให้เจนก็เลยตัดสินใจไปง้อแคลรี่ด้วยจิ๊กซอว์โป๊เปลือย แล้วทั้งสองคนก็กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง พร้อมกับเล่นต่อจิ๊กซอว์ด้วยกันอย่างมีความสุขทั้งคืน ก็จบไปแล้วนะครับกับ Extraordinary ตอนที่ 6 ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ